สวัสดีค่ะ แฟนๆ ดิสนีย์ทุกคนไมร่ามณีพัฒน์สอนมาลอยนะคะ ผู้ให้เสียงพากย์เป็นโมอาน่าในดิสนีย์ Moana 2 ค่ะ ในโมอาน่า2 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากภาคแรก 3 ปีตัวโมอาน่าเองก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นทั้งในแง่ของความคิดและบทบาทหน้าที่จากภาคแรกนะคะ ที่เป็นลูกสาวของหัวหน้าเผ่า ตอนนี้เธอก็ขึ้นมารับหน้าที่หัวหน้าเผ่าเองแล้ว มีความรับผิดชอบมากขึ้น และยังมีน้องสาวที่มีเธอเป็นไอดอลด้วยเลยต้องเป็นตัวอย่างที่ดีมาก แน่นอนว่าการพากย์เสียงก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างไปตามบุคลิกและนิสัยที่พัฒนาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นของตัวละคร ซึ่งผ่านไปนานแล้วนะคะ 8 ปีแล้วค่ะ ไมร่าเองก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเหมือนกันเลยเข้าใจโมอาน่าได้ไม่ยากค่ะ ก็ <laughs> น่าจะเป็นนิสัยนะคะ ก็มีอะไรคล้ายๆกันหลายอย่างจนคุณแม่ชอบพูดบ่อยๆค่ะ ว่าดูโมอาน่าทีไรก็นึกถึงไมร่าทุกทีค่ะ <laughs> ก็กดดันนิดหน่อยอยู่นะคะ เพราะว่าภาคแรกทุกคนประทับใจแล้วไมร่าก็รักภาคแรกมากๆ ก็เลยอยากทำให้ภาคนี้ดีกว่าภาคแรกอีกค่ะ แต่ไมร่าก็ตั้งใจทำเต็มที่อยู่แล้วนะคะ กับทุกงานและพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดโมอาน่า2 เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันผจญภัยที่ครบรสดูสนุกได้ทั้งครอบครัวทุกเพศทุกวัย และควรไปดูกันในโรงภาพยนตร์กันนะคะ นอกจากเนื้อเรื่องที่สนุกตื่นเต้น งานภาพก็สวยมาก โดยเฉพาะฉากในมหาสมุทรคือมีความสมจริง ตัวละครทุกตัวในเรื่องก็มีเสน่ห์เฉพาะตัว เชื่อว่าถ้าได้ดูแล้วจะต้องตกหลุมรักหลาย ๆ ตัวละครแน่นอนค่ะ พุธที่ 4 ธันวาคมนี้ไปดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์และเปิดรอบพิเศษให้สนุกก่อนใคร 28 พฤศจิกายน ถึง 3 ธันวาคมนี้ รอบบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปนะคะ